สวัสดีค่ะ เซลเพลงค่ะ มิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมมิตซูรุ่งเจริญนะคะ เดี๋ยววันนี้เพลงจะพาไปดูเจ้าตัวไทรทันสี่ประตูนะคะ รุ่น จี แอล เอส ค่ะ เกียร์ธรรมดา เดี๋ยวไปดูว่าเจ้าตัวเนี้ยโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เพลงแต่งอะไรให้ลูกค้ากันบ้างค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเจ้าไททันตัวนี้นะคะ ชุดตกแต่งที่เพลงแต่งให้ลูกค้านะคะ ก็จะมีชุดแต่งใต้กันชนหน้านะคะ อาร์ บี เอส หูแดงนะคะ แล้วก็จะมีครอบตัว C นะคะ สีดำค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ครอบไฟหน้าค่ะ เป็นสีดำนะคะ โลโก้ฝากระโปรงค่ะ โลโก้ไททันสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะคะ ว่ามีอะไรตกแต่งเพิ่มเติมให้อีกนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีล้อหมุดขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้ใส่เป็นสีดำด้านนะคะ ให้เข้ากับชุดแต่งด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นลายดอกไม้นะคะ ยางก็จะเป็นยางมอนเตอร์ เอ ที สาม นะคะ ยางตัวนี้ค่ะเป็นลายยอดนิยมเลยนะคะ ลูกค้าก็คือกำลังฮิตมากๆเลยนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะมีเบ้ามือเปิดค่ะ เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคะ เข้ากับชุดแต่งเลยค่ะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ลายโคนค่ะ เป็นลายไททันนะคะ ก็ตกแต่งให้ลูกค้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันค่ะ เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะที่แถมให้ลูกค้าก็จะมีกระบะ liner นะคะอันนี้ก็จะเป็นของมิตซูมอเตอร์เลยค่ะ มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็จะมีครอบไฟท้ายนะคะ สีดำเงาค่ะ เข้าชุดกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีระบบผ่อนแรงฝาท้ายมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็คือเราติดตั้งเพิ่มให้ต่างหากนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันเลยค่ะว่ามีอะไรอีกนะคะ ฟิล์มนะคะที่ติดให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกสเปคเองได้ค่ะ ว่าลูกค้าจะเอาความเข้มที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีคิ้วกันสาดค่ะ สี่ชิ้นนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ เป็นราวหลังคานะคะ ติดเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันนะคะ ว่าโปรโมชั่นคันนี้ค่ะ ออกรถเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ผ่อนประมาณเท่าไหร่ค่ะ สำหรับเจ้าไททันสี่ประตูยกสูงตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นหกพัน บาทค่ะ สีขาวมุกบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ โปรโมชั่นออกรถค่ะ ใช้เงิน ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ แปดสิบสี่ งวดสบายๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากออกรถนะคะ สามารถโทรหาเซลล์เพลงได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า หก แปด ห้า นะคะ หรือทัก ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยค่ะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ